สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ กลับมาพบกับผมเซอร์หรีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับ SunlessSea นะฮะ เป็น พูดง่ายๆว่าเป็นทะเลที่ ไร้ซึ่ง แสงอาทิตย์นั่นเองนะฮะ ผมเคยเล่นเกมนี้เมื่อครั้งนานมาแล้วนะฮะ แล้วมันก็อัปเดตขึ้นมา ผมก็กลับลองกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ผมเอาเป็น เรื่องใหม่เลยแล้วกัน ไม่ใช่เล่นใหม่ เล่นใหม่เลยแล้วกันนะฮะ โอเคนะฮะ เรามาสู่หน้าแรกของการเล่นใหม่แล้ว นี่ก็จะมีให้เลือกนะฮะว่าเราจะ จัดการตกแต่งเรือเราเลยไหม หรือว่าเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะฮะ แต่เราผมว่าผมจัดเลยแล้วกัน นี่คือส่วนของ คนที่เราต้องการเอาไปขึ้นบนเรือด้วยนะฮะ เอาไปได้แค่คนเดียว เราก็ต้องดูว่ามีใครบ้างที่ขึ้นไปก็มี หมอ มีต้นหนนะ นักพยากรณ์อากาศ แล้วก็มีนักเขียนผู้บันทึก แล้วก็ เรียกว่าอะไรล่ะ ไอ้ ผู้สำรวจเส้นทาง สเกล สเกลนะฮะ แล้วก็พลแม่นปืน ซึ่งเราก็ต้องเลือกเอา มันอยู่ในนี้แหละ ไล่ตามลำดับไปนะฮะ ผมจะเอาคนนี้แล้วกันนะฮะ แน่ เราก็ได้นักพยากรณ์อากาศมา โอเค ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้ สภาพอากาศ หรือ อะไรพวกนี้ อ่า เมื่อกี้ผมกดผิดไปฮะ เราต้องให้เขาเรียกเราว่าเซอร์ กดมาดามไปซะงั้น โอเค ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหา แค่นี้เป็นการลองเล่นเฉยๆเนี่ย ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของการเลือกตัวละคร อ่า เลือก character ของเรานะฮะ เลือกไป จัดไป โอเค พอแล้วอะ ลุย มาถึงส่วนนี้เป็นส่วนของ เรียกว่าเป็นส่วนของการเรียนรู้ แล้วก็เป็นส่วนของการ loading สิ่งของขึ้นเรือเรานั่นเองนะฮะ นี่ก็จะเป็นอะไร คนนี้ล็อกอยู่ คือเรายังไม่มีสภาวะที่สามารถที่เปิดได้ เราเรียนรู้ไปเลยก็ได้นะฮะ หรือจะมาที่ช็อปก็ได้ เป็นส่วนที่เราต้องซื้อขาย มันก็จะมีพวก ไฟต่างๆนะฮะ ที่ติดเรือเรา แต่เรายังซื้อไม่ได้ เพราะว่าเงินไม่พอ นี่คือส่วนที่เราบรรจุอยู่ เราจะทิ้งลงน้ำก็ได้นะ โอเวอร์โหลด คือการทิ้งน้ำ อย่าย้ายมาเด็ดขาด ถ้าย้ายมาคือทิ้งลงน้ำนะฮะ พวกนี้คือการซื้อเรือ โดยการ เทิร์นนั่นเองอ่าเราเอาเรือเรามาเนี่ยมาเทิร์นกับเรือลำเล็กเราก็จะได้เงินคืนมาห้าร้อยนะฮะแต่เราเรือเราได้เรือกากๆมาลำหนึ่ง โอเคแล้วก็ไปเรียนรู้ตัวหนังสือนี้หนังสือเล่มนี้จะติดตัวเราไปตลอดนะฮะเอาไว้ใช้งานนั่นเองแล้วก็เป็นตลาดที่เราสามารถซื้อได้ในเมืองลอนดอนซึ่งมีตลาดเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะซื้อปืนซื้อ อะไรเยอะไปหมดนะฮะแต่เราอย่าเพิ่งซื้อเพราะว่าเรือของเรานั้นยังไม่มีความสามารถที่ในการติดตั้งนั่นเองและควรที่จะซื้อพลังงานติดตัวไปนะฮะ ในเมืองลอนดอนเนี่ยขายแค่สิบนะฮะแต่บอกตรงว่าไปซื้อข้างนอก แพง นะฮะแพงมาก เราต้อง บรรทุกไป ให้พอเหมาะผมเล่นกดหมดเลยช่างมัน นี่ก็เป็นส่วนคล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆกันลอนดอน โอเค ไม่มีอะไรละก็พอแค่นี้แหละเอาเยอะมากก็ไม่ดีเพราะว่าเราตังหมดแล้ว นี่เราพร้อมจอกเรือแล้วนะฮะ พร้อมจอกเรือแล้ว มาดูว่าเมนูส่วนนี้กันดีกว่า อันนี้เป็นของที่ สามารถที่เปลี่ยนได้นะฮะเป็นของเราเองเนี่ยเป็นส่วนเรือของเรา แล้วก็พวกนี้ก็เป็นลูกเรือของเราที่สามารถหาเพิ่มได้ในอนาคตนะฮะ แล้วส่วนนี้คือส่วนการเดินเรือพลังงาน ความหิวโหยนะฮะ ทีนี้เราจอกเรือเราก็กด E ตามที่เขาบอกเลย ในเมื่อเราพร้อมแล้วนะฮะเราก็ไปลุยกันเลยด้วยการสตาร์ทกด E กันไปนะฮะ โอเค พร้อมแล้ว ส่วนเมนูส่วนล่างนี่ก็เป็นส่วนของการควบคุมต่างๆนะฮะ ซีแบทนี้ก็คือการสำรวจ ปื๊ดยิงออกไปนะฮะคล้ายๆเครื่องบินนำร่องของเรานั่นเอง ทีนี้ก็ปิดไฟ ซ่อมแซม แต่ต้อง ต้องมีความเสียหายไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ก็หยุดเกมแล้วก็อ่านหนังสืออะไรของเราแหละดูทิศทางอะไรก็วานไปดูแผนแมปดูหมดก็วานไปนะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูการกับผู้คุมเรือจะเห็นได้ว่านะฮะนี่คือส่วนของ คันบังคับเรือนะฮะ ซึ่งก็ถ้ากด ดับเบิลยู ไปข้างหน้าก็จะไปปึ้งไม่ต้องกดค้างไว้นะกดแค่นี้มันก็จะไปที่เกียร์หนึ่ง แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยถ้าเราต้องการเร็วขึ้นเรากดอีกครั้งหนึ่งเป็นเกียร์สองนะฮะ มันก็จะเร็วขึ้นถ้าเราต้องการให้มันลดลงก็กด S กลับหลังมานะฮะก็จะช้าลงระดับหนึ่ง ถ้ากด X กลับมาอยู่ระดับศูนย์ก็คือเรือจอด ถ้ากดอีกที่หนึ่งก็กลายเป็นถอยหลังนะฮะ กดอีกที่หนึ่งก็ถอยหลังสองระดับ ก็แค่นั้นเองนะฮะง่ายๆ โอเค เราไปข้างหน้ากัน นี่เห็นนี่คือเอ่อเป็นท่าเรือนะฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ D A เหมือนกันกับเกมเดินยิงทั่วไปนะฮะ ก็คุมง่ายๆ ไม่รู้ว่าผมจะรอดไปได้แค่ไหนกัน เราจะเข้าไปดูในเรือสินค้าในตลาดมืดก่อนนะฮะ โอเค มาถึงแล้วก็กด E เข้าไปสู่การซื้อขาย ไม่มีหาอะไรเลย อืม โอเค เรียนรู้ไปนะฮะ ซื้อเรียนรู้ให้หมด โอเค ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรละ เอาแล้วก็กด E ออกไป เราจะไปสำรวจฝั่ง ดูดิ เราจะสำรวจฝั่งไหนดี ข้างล่างก่อนแล้วกันฮะ ข้างบนจะเป็นขั้วโลกนะฮะ เราไปถึงขั้วโลกก็ไกลเกินไป เราวิ่งสองแล้วกัน ไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรบ้างนะ ในแถบนี้ ก็เป็นเมืองที่ดูพิศวงงงงวยนะฮะ อุ้ย ผมเจอ ผมเจอ ผมเจอสิ่งผิดปกติ เจอสิ่งผิดปกติ อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า นะ ยิงแม่งเลย เป็นปูนะฮะ ถอยหลังด้วย หนีไปด้วย มาแล้ว มาแล้ว ยิงแม่งเลย โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็เป็นค่าศึกเล็กน้อยของเรานะฮะ นี่พายุมาด้วยฝั่งนี้ว่ะ พอเรายิงเสร็จแล้วเราก็วิ่งเข้าไปหาในที่ที่เรายิงทิ้งไว้ แล้วก็จะได้ของมา เราจะแบบไหนซื้อไพ่หรือได้ชัวร์ๆนะฮะ แล้วก็กดไป แล้วแต่เราต้องการ อ่า นี่เป็นเขตสีแดงอยู่นี่คือเราอยู่โหมดโจมตีแล้วกด E ได้นะฮะ เราอยากเป็นสายโจรนะฮะ เราก็กด E ยิงใครก็ได้นะฮะ skill หรือปืนเราก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้ แต่ตอนนี้เรือของเรายังเป็นเรือกากๆอยู่ ไม่สามารถที่จะไปสู้กับใครได้เท่าไหร่นะฮะ ผมว่าจะหลีกเลี่ยงพายุนะ ไม่อยากเข้าในพายุเลยดูพายุโหดร้ายมากเลยนะ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจระบบการเล่นมันเท่าไหร่ คือเข้าใจน้อยมาก แต่เราก็อยากเล่น เพราะว่ามันเป็นเกมที่น่าเล่นมาก เราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะฮะ จะมี มีของจากการที่ไปล่า monster แล้วก็ไปขายที่ลอนดอนหรือในเมืองที่เขารับซื้อนะฮะ อย่างเช่นเมืองพวกนี้อาจจะรับซื้อก็ได้ แต่ที่เออผมเจอปู แต่ที่แน่นะฮะ สินค้าแพงโคตรๆเหมือนเราซื้อของที่ห้างกลับไปซื้อบนภูเขาเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ผมจะเข้าไปดูในเมืองว่ามันมีอะไรขายเรามั่งนะฮะ โอเค มีน้ำมัน อยู่นี่ขาย ยี่สิบ นะฮะ ห่างกันแค่ไม่กี่ไมล์ฮะ แต่อยู่ในลอนดอนขายแค่สิบนะฮะ รับซื้อเราหนึ่ง แต่มัน แต่เรา เราที่นั่นรับซื้อเราสอง ซึ่งก็โอเค เราจะขายก็ได้ ถ้าเรามีของที่มันต้องการที่จะซื้อ บางทีผมไปเข้าเมืองเงี้ย มันก็ จับปูจับอะไรมาเยอะ แล้วก็สามารถไปขายได้ ผมว่าจะไปจับปูตอนนี้ จับปู จับปู แถวนี้มีปูเหรอ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ข้างหน้าหน่อย ไกลๆหน่อย กระสุนเหมือนจะมีไม่จำกัดนะฮะ ถ้าเรามีปืนติดเรือ ซึ่งก็ลองเล่นมาแล้วก็ไม่ ไม่ ไม่เคยเห็น ใครเล่นแบบจริงจังเท่าไหร่ ไม่ได้ไปลองเล่นดูนะฮะ มันก็ ยากหน่อย มันสิ่งน่าสนใจก็คือยิ่งออก เฮ้ย นี่มันเรือใครวะ ปล้นไม่ซะเลย แต่ผมไม่เล่นหาปูดีกว่า อุ้ยปูอยู่ฝั่งนู้นแล้ว ดูมันเล่นนี่หรือเปล่า นี่ไม่ถอยเลย โอ้โห ไม่ถอยว่ะ มันไล่ล่าเหมือนกัน เราหยุดรอแล้ว หยุดรอ หยุดรอ หยุดรอแล้ว ใส่เกียร์ ถอย เราต้องให้มันเล็งเสร็จก่อนนะฮะ เร็วๆ โอเค โอเค โอ้ เกือบทัน เกือบโดนโจมตี เป็นอะไรค่อนข้างดีนะ เราได้ เรายิงแค่สองนัดเอง ผมจะลองไปล่าไอ้คนที่ผ่านมาเมื่อกี้ดู ไป เร่งเรือตามไปดิ อยู่ปะวะ หรือไปหนีไปไหนแล้วไม่รู้นะ การเข้าไปในพายุมันไม่ดีอย่างหนึ่งคือ ทัศนวิสัยในการมองเราจะลดลงนะฮะ ซึ่งพูดง่ายว่าเราอาจจะเห็น monster อยู่ในระยะประชิดแล้วนะฮะ ไม่เห็นในระยะไกลนั่นเอง แต่น้ำมันเราต้องดูด้วยนะ ตอนนี้เหลือหกละ เราต้อง ดูระยะด้วย ถ้าจะกลับมาต้องอย่างน้อยต้องเหลือประมาณสี่ถังที่บรรจุ รอเราอยู่นะฮะ เรืออยู่โน่นว่ะ เพื่อเอาใจทุกคนนะฮะ ผมก็จะไป ลองเสี่ยงชีวิตดู เข้าพายุไปแล้วก็ ไปตะลุย กับเรือลำนั้นดู ไม่รู้ว่าอ่ะฮะอ่ะอ่ะอ่ะโอ้คันใหญ่มาก คันใหญ่มาก ใหญ่มาก ถอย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  ดูมันจะยิงเราแน่เลย ซัดแม่งก่อน โอ้ย โดนแล้วผม โอ้โห เต็มเต็มเลย โดนแล้วผม โดนแล้วผม เอามัน โอ้ น่าจะแพ้เนี่ย ถอยดีกว่า โอ้โห ชิบหายละ เหลือสี่สิบหกเองนะฮะ โอ้โห มันยิงพลาดว่ะ เราถอยแล้วลบไปด้วยนะฮะ อาจจะชนะก็ได้ โอ้ ตาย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  นี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันตามแล้วมันตามแล้ว โอ้โห เจอสองลำด้านหลัง เต็มเต็มเลยกู สามสิบ สามสิบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ ไม่โดนลุม โอ้โห เนี่ยมันชีวิตลำเค็ญแท้ๆ โดนไหมโดนไหม โอ้โห เต็มเต็มเลย ยี่สิบห้าละ คันหลังก็ยิงมาอยู่ ไปไหน ไปไหน ตามแม่งเลย โอ้โห คันนี้ก็ยิง คันนี้ก็ยิง โอ้ แม่เต็มเต็มอีกกู เหลือยี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อือหือ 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 เล่นลุมนี่หว่า ไอ้เชี่ย ชนแม่งเลย นี่ เอาสิวะ ตายเป็นตายเหลือสอง ผมคงไม่รอดแล้วล่ะงานนี้ คนลุมซะขนาดนี้ รอดก็บ้าแล้ว แม่เจ้า เรียบร้อย โอเคนะ ก็ถือว่าเรา เราก็มีสิทธิ์ชนะอยู่แหละ ถ้ามันไม่ลุมนะฮะ นี่ก็เป็นง่ายๆ ต่อไปก็จะมี monster อะไรมากมายที่อยู่ข้างนอกนะ ถ้าเราไม่เสี่ยงเกินไป เราพยายามไปฆ่า monster ที่มันสู้เราได้ยากๆ แล้วก็เก็บเงิน ซื้อของอัปเกรดเรือนะฮะ ไปในเมืองใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะหาของนะฮะ แล้วก็ตุนน้ำมันมาเยอะๆครับ อย่าไปต่อกรกับโจรสลัดหรือใครทั้งสิ้นนะฮะ ถ้าเราคิดว่าเราไม่แน่จริงนะครับ โอเค มันก็จะกลับมาในหน้าเมนูเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งให้เรานะฮะ แล้วก็ เริ่มต้นใหม่ สร้างเรือใหม่ ฝึกศึกษาหาข้อมูลนะฮะ แต่ตอนนี้ผมยังมีข้อมูลน้อยอยู่ แล้วก็เล่นให้ดูก็มันสนุกดี นะ แต่อยากเล่นนานๆแหละ เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะมาตั้งใจเล่นแบบ ไม่ไปหาเรื่องใครนะฮะ ก็พยายามห่างอุปสรรคนะฮะ แล้วก็ ค่อยๆลุยไป นะฮะ สำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ผมก็ขอบคุณมากๆนะฮะ สำหรับการรับชมครับ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะ สำหรับการติดตามนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ